อาม่า เป็นคนต่อไป เพราะคุณ
ที่ผ่านมา ผมผิดเอง1 เดือนที่แล้วตอนที่อากงยังอยู่ ครับ เข้ามาสุดซอยหลังสุดท้ายเลยน้อง ผมสั่งแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์ ให้อากงอาม่ากินตลอดเวลา
แล้วทำไมคุณไม่ทำเอง
ผมขี้เกียจ แล้วทำไมคุณไม่ทำ
ยังจะเถียง
ไม่ต้องเถียงกัน ป๊าก็ไม่ต้องรู้สึกผิด ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้ แค่ลงมือทำ ฮัลโหลค่ะ ตรงเข้ามาค่ะ หลังสุดท้ายอะค่ะ สุดซอยเลย หนูหาข้อมูลมาแล้ว ต้อง 4Care
4Care
อาหารเพื่อสุขภาพอะ
อาหารเพื่อสุขภาพ มันไม่อร่อย
ลองก่อน นี่ Tasty Fit กะทิธัญพืช ไขมันอิ่มตัวต่ำกว่ากะทิมะพร้าว 3 เท่า ช่วยลดคอเลสเตอรอล 12%
ใครบอก
นักวิจัย
รสชาติจะเหมือนกะทิเหรอ
เหมือนมาก เอาช้อนมา อ้ำ อ้ำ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 
มา มา อาม่า อร่อยไหมคะ ส่วนม้า ลองนี่ ดาร์กช็อกโกแลตผสม cacao ออร์แกนิก
อะไร เข่า
cacao ออร์แกนิก superfood มีฟลาโวนอยด์ น้ำตาลน้อย ไม่มีครีมเทียม
เวอร์ นักวิจัยบอกอีกก็ดี
ใช่ เพราะของ 4Care เหมือนกัน ชงง่ายกินได้ทั้งร้อนและเย็น
น้องแพ้นมวัว
มันคือ Balance น้ำนมข้าวกล้องออร์แกนิก ไม่ใช่นมวัว ไม่มีนมถั่วเหลือง ไม่มีกลูเตน
สั่งที่ไหนลูก
สั่งออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ฮะ
สั่งออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป ต่อไปนี้ หนูจะใส่ใจทุกคนให้มากขึ้น จะได้มีเวลาดูแลอาม่า ป๊า ม้า แล้วก็น้อง ทุกคนจะได้อยู่กับหนูนานๆ
จะสั่งอะไรก็ดูกันดีๆนะครับ ขอแนะนำ 4Care อาหารเพื่อสุขภาพ Tasty Fit กะทิธัญพืช Balance dark chocolate ผสม cacao ออร์แกนิก Balance น้ำนมข้าวกล้องออร์แกนิก และอื่นๆ อีกเพียบ สั่งออนไลน์หรือซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ